วันนี้คำถามแรกที่อยากจะถามก็คือยังจำอัลแบร์โต อควิลานี่ได้อยู่หรือเปล่านะครับ คนอื่นอาจจะมองว่าเขาเป็นการลงทุนที่ย่ำแย่ที่สุดครั้งหนึ่ง แต่สำหรับตัวเขาเนี่ยหนึ่งปีที่อยู่ในสีเสื้อของลิเวอร์พูลนะฮะมันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆครับ นี่คือหนึ่งในกองกลางของเรานะครับใน ช่วงระยะเวลาสั้นๆครับอยู่กับลิเวอร์พูลเพียงแค่หนึ่งปีครับแต่ว่าถูกคาดหมายถูกคาดหวังไว้สูงพอสมควรครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างมันล้มเหลวล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่ามีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งครับว่าถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชีวิตเขากับลิเวอร์พูล อาจจะดีกว่านี้ ล้อมมุงเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อควิลานี่เนี่ยเป็นนักเตะชาวอิตาเลียนนะครับแล้วก็เด็กฝึกหัดของโรม่าแจ้งเกิดตั้งแต่ปี สองพันสอง นะครับถูกเรียกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยในยุคของฟาบิโอ คาเปโลนะครับแล้วก็ ด้วย ท่วงท่ามุมมองวิสัยทัศน์การเป็นกองกลางที่มีชั้นเชิงคลาสสิกออกบอลสวยนะครับยืนตำแหน่งดีนะฮะบอลแต่ละครั้งที่ออกจากเท้าเนี่ยสามารถคาดหวังอะไรได้บางอย่าง จนกระทั่งถึงปี สองพันห้า ครับ เขา สามารถ แทรกเข้าไปเป็นตัวจริงในทีมชุดใหญ่ของโรม่าได้และทุกอย่างมันน่าจะจะเติบโตในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับระยะเวลา สองพันห้า สองพันหก เนี่ยประมาณนี้อยู่ในช่วงที่พีคมากครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเริ่มต้นคือในช่วงต้นปี สองพันเจ็ด ครับ อาคิลานี่มีการบาดเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแบบ อย่างต่อเนื่องและเรื้อรังนะฮะ ต้นปี สองพันเจ็ด เจ็บครับกลับมาเนี่ยเดือนพฤษภาคม สองพันเจ็ด แล้วก็เจ็บอีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคมนี่เฉพาะในปี สองพันเจ็ด นะครับ หายกลับมา ต้นปี สองพันแปด กลับมาลงเล่นได้ ดูยืนระยะได้ยาวๆ ตุลาคม สองพันแปด เจ็บอีกแล้วครับในการเจอกับเชลซีในเกมยุโรปก็พักไปอีกพักหนึ่ง กลับมากุมภาพันธ์ปี สองพันเก้า นะฮะในเกมเจอกับมิลานเจ็บอีกนะครับคราวนี้เนี่ยเจ็บตรงข้อเท้าแล้วต้องพักประมาณเจ็ดเดือนครับ ก็พักยาวไป ตัดกลับมาที่ฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับในช่วงซัมเมอร์ สองพันเก้า ตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเพิ่งปล่อยชาบี อลอนโซออกไป ให้กับเรอัลมาดริดนะฮะประมาณสามสิบล้านปอนด์แล้วก็ราฟาเอล เบเตสพยายามจะ ควานหาตัวตายตัวแทนครับซึ่งตอนแรกเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่เคยมีข่าวว่าสนใจในตัวแกเรตแบร์รี่นะเจ้าตัวก็ย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ซะก่อนนะครับ เป้าหมายมันเลยเบนมาที่อาคิลานี่ครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยเขามีการบาดเจ็บอยู่ การต่อสู้นอกจากเรื่องของราคาเนี่ยเป็นเรื่องรองไปเลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยตกลงกับทางโรม่าไว้ที่สิบเจ็ดล้านปอนด์ครับ แล้วก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่า มันมา มีปัญหาตรงที่การตรวจร่างกายนี่แหละครับเพราะว่าเจ้าตัวยังเจ็บอยู่แต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็พยายามผลักดันครับให้มันเกิดดีลนี้เกิดขึ้นจนได้มันอาจจะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่มันต้อง ซื้อเพื่อรีบเร่งมาแก้ไขการขาดหายไปของชาบี อลอนโซก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ สุดท้าย อากิรานี่ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลจริงๆครับสิบเจ็ดล้านปอนด์จากโรม่าและมาพร้อมกับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า ก็ต้องประคบประหงมกันไปนะฮะมันเริ่มต้นอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กว่าจะได้ลงเล่นจริงๆนะครับ ประมาณตุลาคม สองพันเก้า ในเกมที่เจอซันเดอร์แลนด์ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วกว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องรอถึง Boxing Day ครับปลายปี สองพันเก้า เลย ยี่สิบหก ธันวาคมครับเกมนั้นอาจเจอกับวูฟ ช่วงเวลานั้นมันก็เข้าๆออกๆนะฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย จนกระทั่งมีนาคม สองพันสิบ ครับ ในเกมเจอพอร์ตสมัธนะฮะเขา ยิงประตูแรกได้ ในสีเสื้อของลิเวอร์พูลแล้วน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับเกมนั้นเนี่ยได้รับตำแหน่งเป็น Man of the Match ด้วยนะครับและทุกอย่างมันเริ่มมันเริ่มดีขึ้นอาการบาดเจ็บก็เริ่มหายไปแล้วนะครับไม่ค่อยมีอะไรมายุ่งเกี่ยวแล้ว ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับ เป้าหมายของลิเวอร์พูลณเวลานั้นเนี่ยอยู่ที่ถ้วยยูโรปาลีกครับ เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศหลังจากที่ผ่านด่านเบนฟิก้ามาจากรอบแปดทีมสุดท้าย รอบรองชนะเลิศเนี่ยเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับ นัดแรกเนี่ยไปแพ้มาก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับกลับมาเล่นที่แอนฟิลด์ ว่ากันว่านั่นคือเกมที่ดีที่สุดของอากิรานี่เลยครับ เขาทำประตูให้กับลิเวอร์พูลขึ้นนำได้นาที สี่สิบสี่ นำ หนึ่งศูนย์ จนกระทั่งจบเกม เท่ากับว่าสองเกมรวมกันเนี่ยเสมอที่ หนึ่งหนึ่ง นะฮะต้องต่อเวลาพิเศษ ต้องต่อเวลาพิเศษแล้วเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยนะครับ ยอสซี่เมนายุนมายิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับนาทีที่เก้าสิบห้า สองหนึ่ง ตอนนั้นนี่โอ้โหเข้ารอบแล้วนะครับเตรียมเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศแล้ว แต่สุดท้ายแอตเลติโกมาดริดมาตีไข่แตกได้ครับจากดิโก้ฟอร์ลันซึ่งกลายเป็น ประตูทีมเยือนสำคัญมากครับที่ทำให้แอตเลติโกมาดริดเนี่ยพลิกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ผลเสมอจบลงด้วย สองนัดรวมกันเสมอ สองสอง ครับแต่ว่าทางแอตเลติโกมาดริดนั้น เข้ารอบด้วยกฎ away goal ยิงประตูนอกบ้านได้สำเร็จ แล้วเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศไปเอาชนะฟูแล่มได้คว้าแชมป์ได้ ล่าสุดครับ อาคิรานี่ให้สัมภาษณ์กับทาง The Guardian นะครับเขาบอกว่านี่แหละนี่คือเป็นประเด็นสำคัญใหญ่มากครับเขารู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นละ มันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นสภาพร่างกายก็เริ่มดีขึ้น เขามองว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลสามารถผ่านด่านแอตมาดริดเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศได้นะครับ มีโอกาสอย่างสูงมากครับที่จะเอาชนะฟูลแลมได้แล้วถ้าทำได้จริงๆนะครับ ด้วยช่วงเวลาจังหวะอะไรต่างๆโชคชะตามันน่าจะดีขึ้นสำหรับเขากับลิเวอร์พูล แต่สุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นครับโลกของเราในความจริงไม่มีคำว่าถ้าอยู่แล้ว พอมันไม่เกิดขึ้นปุ๊บทุกอย่างมันเลยแบบบิดเบี้ยวไปหมดเลยครับทั้งที่ตัวเขาเนี่ยเริ่มมั่นใจแล้วครับว่า จะได้มีโอกาสลงเล่นมากขึ้นในอนาคตหลังจากนั้น เพราะเมื่อจบฤดูกาลครับซัมเมอร์สองพันสิบ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูล ราฟาเอล เบเตสออกไป รอย ฮอดจ์สันเดินเข้ามาแทนครับ แล้วรอย ฮอดจ์สันก็ประกาศอย่างชัดเจนนะฮะ อากิรานี่เล่าให้ฟังบอกว่า ได้พูดคุยกับรอย ฮอดจ์สันอย่างตรงไปตรงมา แล้วด้วยความเป็นสุภาพบุรุษของรอย ฮอดจ์สันนะครับเขาก็ไม่ได้มีแบบมีเม้มหรือพูดให้ความหวังใดๆ เขาบอกชัดเจนเลยครับว่าแผนการของเขานับจากนี้คือการสร้างลิเวอร์พูลให้มีนักเตะอังกฤษมากขึ้นกว่าเดิมแล้วเป้าหมายสำคัญก็คือโจโค ที่กำลังจะย้ายเข้ามาแบบไม่มีค่าตัวเพราะฉะนั้น ทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะฮะ ก็น่าจะ ลองหาที่อื่น เพื่อจะได้ลงเล่นอย่างเสมอมากกว่านี้ นั่นคือเป็นจุด พลิกผันครั้งสำคัญครับที่ทำให้อากิรานี่ต้องตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลกลับไปเล่นที่อิตาลี ในฐานะสัญญานักเตะยืมตัวนะครับ กลับไปอยู่กับยูเวนตุสนะฮะในปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เนี่ยไปอยู่กับมิลานด้วยสัญญายืมตัวเหมือนกัน น่าสนใจมากตรงที่สองปีนี้นะฮะเขาลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากๆครับปีแรกที่อยู่กับยูเว่เนี่ย เล่นในเกมลีกไปสามสิบสามเกมครับปีที่สองอยู่กับมิลานเล่นไปยี่สิบหกนัดสำหรับเฉพาะเกมลีกนะ แต่ว่าหนึ่งขวบปีกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะเขาลงเล่นในเกมลีกไปแค่สิบแปดเกมเท่านั้น เขาก็ย้อนรำลึกให้ฟังว่าแหมมันก็ ค่อนข้างจะเจ็บปวดพอสมควรนะฮะทุกอย่างมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มันดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่เขาก็ยอมรับว่าหนึ่งอย่างที่เขารู้สึก รู้สึกดีก็คือการพูดตรงไปตรงมาของรอสันนี่แหละครับว่าแผนการเป็นแบบนี้นะคุณไม่ได้อยู่ในแผนของผมนะเพราะฉะนั้นเปิดโอกาสดีกว่าลองไปหา เส้นทางอื่นหรือตรงไหนตรงอื่นที่มันเหมาะสมกว่าคุณมากกว่าลิเวอร์พูล นะฮะ ช่วงท้ายเนี่ยเขาคุยกับทาง The Guardian ไว้เยอะพอสมควรเขาบอกว่ามันอาจจะเป็น ช่วงเวลาที่เขา มีความสุขที่สุดคนคนอื่นอาจจะมองว่าเขาล้มเหลว คนอื่นอาจจะมองว่าเขาเป็นการลงทุนที่ย่ำแย่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลครับแต่สำหรับตัวเขาเนี่ย หนึ่งปี ที่อยู่ในสีเสื้อของลิเวอร์พูลนะฮะ มันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆครับมันเป็น ความรู้สึกที่ภาคภูมิใจมากๆถ้ามองที่ผลลัพธ์นะครับมันเป็นผลลัพธ์ที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นครับแต่ถ้ามองที่วิธีการ เขารู้สึกว่ามันเป็นปีที่สวยงามมากๆกับการอยู่กับลิเวอร์พูล สุดท้ายอาคิลานี่ก็ย้ายไปอยู่กับฟิออเรนติน่าอย่างถาวรครับในปี สองพันสิบสอง แล้วก็แยกย้าย ห่างหายกันไป หนึ่งขวบปีเราต้องยอมรับครับว่าในครั้งนั้นเนี่ย ความคาดหวังถ้ามองในฐานะการเป็นแฟนบอลนะครับถือว่าเป็นการลงทุนที่ล้มเหลวจริงๆครับแต่ว่าในมุมมองของบุคคลบุคคลหนึ่งที่อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นจริงๆนะครับ การดูแลการเอาใจใส่การเติบโตบรรยากาศโดยรอบทั้งหมดแฮปปี้มากๆครับ แต่สุดท้ายเนี่ย ความหวังที่มันจะ เป็นเป็นด่านทดสอบเพื่อก้าวข้ามไป คือถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์ ยูโรปาลีกในปี สองพัน สิบ นะครับ บางที อะไรหลายอย่างมันอาจจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้เลือกอีกทีนึงผมก็มองว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วที่มันเกิดขึ้นในรูปแบบตรงนั้นเพราะเราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขอะไรได้ทั้งสิ้นนะครับ อย่างน้อยหนึ่งปีที่อยู่ด้วยกันมานะครับ สำหรับอัลเบโต อาคิรานี ความทรงจำมันอาจจะมีน้อยครับ แต่อย่างน้อย มันก็มีอยู่บ้าง ผมว่าเป็นหนึ่งคนที่ เราควรจดจำแม้ว่าจะเป็นแค่ เสี้ยวเล็กๆก็ตามทีครับไม่ว่าใครจะย้ายเข้ามาอยู่ในสโมสรลิเวอร์พูล ครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นลิเวอร์พูลคุณก็จะเป็นแบบนั้นตลอดไปนะครับ อ้าวคิดเห็นยังไงบ้างครับกับ นักเตะอิตาเลียนคนนี้ครับยังจำมันได้ดีหรือเปล่านะครับส่งเข้ามาบอกหน่อยว่า จำได้ไหมหรือจำไม่ได้เลยหรือน้องๆรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเคยอยู่ด้วยเหรออะไรประมาณนี้นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยแล้วก็พยายามจะตามอ่านและพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับเหมือนเช่นเคยครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกด subscribe กดกระดิ่งกด see first ทุกอย่างขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพวกเราเต็มที่เสมอนะครับแล้วก็คลิปต่อไปพยายามจะหาเรื่องอื่นมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเช่นเคยครับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ